วันนี้เรามาทานอาหารนอกบ้านกันครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อในแถบนี้เลยนะครับ เป็นประเภท ปลาทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำซอสราดนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าเป็นยังไงนะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม อาหารต้นฉบับโต๊ะจีนครับดูโต๊ะจีนจริงๆเลยที่เราเคยเห็นที่ไทยนะนี่โต๊ะที่ประเทศจีนเลยนะครับโต๊ะกลมๆแบบนี้เลย ที่ยกขึ้นมาเสิร์ฟชิ้นแรกเลยก็คือน้ำซุปครับ <coughs> ที่นี่จะทานน้ำซุปก่อนนะครับ ก่อนทานอาหารก็จะตักน้ำซุปใส่ถ้วยกันคนละ1ถ้วยนะครับ แล้วก็มีไก่ที่เป็นไก่ต้มนะครับ ในน้ำซุปก็จะเป็น ถั่วลิสงแล้วก็มันต่างๆที่ใส่ไปนะครับ อันนี้เป็นกระดาษห่อแล้วก็ทอดนะครับ ข้างในเป็นซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็ผัดผักเป็นผักบุ้ง ในการ ทานก็จะเริ่มที่น้ำซุปก่อน แล้วก็ทาน กับข้าวตามนะครับ เนี่ยทางพนักงานก็เปิดให้นะครับ ที่ห่อทอดข้างในเป็น เครื่องในที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับนำไปห่อกระดาษแล้วก็ไปทอดอีกทีหนึ่ง แล้วก็เริ่มทานน้ำซุปกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นมันยาวๆครับที่เราเห็นในขายในห้างนะครับ มันยาวๆ ถั่วลิสงแล้วก็ขาไก่นะครับ ต้มตุ๋นรวมกันนะครับ ซึ่งทุกเมนูทุกมื้อจะต้องมีนะครับ น้ำซุป และนี่เป็น เหมือนคล้ายๆกระทะร้อนนะครับ ก็จะมี มะเขือยาวนะครับ หมูไก่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็พระเอกของงานนี้มาแล้วนะครับ เป็นปลา ทอด นะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขาเลย รสชาติออกจากหวานๆนะครับ น้ำซอสของเขา นี่ครับ ราดลงไปเลย ปลาตัวใหญ่มากนะครับ มีขายทั้งแบบเต็มตัวแล้วก็ครึ่งตัวนะครับ จะทอดให้กรอบ หนังของปลานี่จะกรอบมากนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อปลานี่ก็จะนุ่มนะครับ นุ่มละมุนมาก เพราะว่าเป็นปลาแม่น้ำ ปลาก้างนะครับ มีก้างเยอะมากเลยข้างในนะฮะ แล้วก็สามารถทานได้ครับ สามารถดึงก้างออกได้ เป็นก้างแบบแฉกๆ คล้ายๆปลาตะเพียน ปลาจีน ปลา ยี่สกอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่ามากนะครับ แล้วก็มีผัดเต้าหู้ด้วยนะครับ เต้าหู้ผัดทรงเครื่องนะครับ เป็นเต้าหู้ที่นี่นุ่มมากนะครับ นุ่ม สัมผัสที่นุ่มเหมือนเต้าหู้ไข่ เหมือนเต้าหู้หลอดที่เรากินนะ ที่ประเทศไทยนะ ซึ่งร้านเต้าหู้ที่นุ่มๆก็ที่ไทยก็หาได้ยากมากนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมีเยอะมากที่มีเต้าหู้ที่นุ่มๆนะครับ ตามตลาดสดอะไรก็มีนะครับ เนี่ยเนื้อปลา ในน้ำซุปก็จะเป็นรสชาติที่ ออกไปทางหวานๆหน่อยนะครับ ไม่มีรสเปรี้ยว ไม่ได้ไปทางเปรี้ยวจัดเหมือนปลานึ่งมะนาวนะครับ เหมือนคล้ายๆผัด รสชาติของคล้ายๆผัดเม็ดมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ คล้ายปลาสามรสนะครับ
ก็อิ่มอร่อยไปนะครับสำหรับ ร้านปลา เป็นปลาตัวใหญ่เลยนะครับใน อร่อยนะครับในแถวๆนี้ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงจาก TikTok นะครับมีคนมารีวิว TikTok แล้วก็ มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับซึ่งเป็นร้านเก่าแก่อยู่พอสมควรนะครับ มีประมาณ4ชั้น5ชั้นเลยนะครับที่อยู่ข้างบนนี้นะ ที่เราไปก็นั่งทานอยู่ชั้น2นะครับ มีคนเข้ามาตลอดนะครับซึ่งเป็นเมนูหลักก็คือเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทอด แล้วก็มีการทำน้ำเป็นน้ำเชื่อมน้ำจิ้มน้ำซอสนะครับราด นะครับ รสชาติของเนื้อปลานะครับ หนังปลาจะกรอบนะครับแล้วเนื้อปลาจะนุ่มมากนะครับเป็นปลาแม่น้ำ ในส่วนของ เนื้อปลาที่เราทานจะเป็นปลาก้างนะครับก้างเยอะนะแต่ก็เขาไม่ได้หั่นอะไรก็จะก้างก็จะเยอะก็จริงแต่มันใหญ่นะครับก้างใหญ่พอสมควร นะข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะครับ ก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ